พรหมยุทธ์ที่มาช่วย2คนเนี่ยก็คือ6และ7พรหมยุทธ์พิชิตมารแล้วก็พี่ชายอีกหนึ่งคนพรหมยุทธ์พิชิตมารเนี่ยก็พูดกลับมานะว่าเจ้าหนุ่มรอบที่แล้วเนี่ยข้าแพ้เจ้าวันนี้นี่แหละข้าจะมาทวงความอัปยศทางพวกเจ็ดประหลาดเนี่ยก็จะมาช่วยถังซานแต่ถังซานเนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องให้ไปอพยพคนเลยพวกหกประหลาดก็เลยทำตามอย่างเลี่ยงไม่ได้ทั้งสองพี่น้องเนี่ยลุมโจมตีถังซานถังซานเนี่ยก็ตอนนี้ถึงกระหืดขึ้นคอเพราะว่าตอนเจอกับปีปีตงเนี่ยเสียพลังไปเยอะมากแล้วแต่ยังไงซะถังซานรอบนี้เนี่ยก็ต้องเอาชนะอากระบองอันใหญ่2อันให้ได้กับภาพมาทางกูหลงและเฉินซินเฉินซินเนี่ยก็ไม่มีพี่ท้าจะขิงอีกแล้วเพราะว่าเฉินซินเนี่ยเจอ97 2คนเป็นพรหมยุทธ์อันดับ3และ4อันดับ3เทวปักษามรกตอันดับ4ราชสีห์ผู้อาวุโส3เนี่ยใช้ทักษะที่8สับเปลี่ยนมิติเท็จจริงและราชสีห์เนี่ยก็พูดกลับมาว่าเฉินซินกูหลงวันนี้พวกเจ้าได้ตายน้ำมือในน้ำมือพวกข้าเนี่ยก็นับว่าเป็นเกียรติแล้วมันขิงจนหน้ามันไส้หรอ ทางเฉินซินเนี่ยก็ร่วมมือกับกูหลงแล้วก็ทำลายมิติออกมากำลังของ96และ97เจอกับ97 2คนนั้นทั้งสองฝ่ายก็พอฟัดฟอเหวี่ยงทางอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็ดูออกว่าทั้งฝ่ายนั้นน่ะกำลังยื้อเวลาอยู่ใช่แล้วแล้วก็กำลังยื้อเวลาจริงๆเพราะว่าไม่ทันระวังคันศรน้ำแข็งทางตุกุปอเนี่ยก็รับธนูไว้ได้พอดีธนูของคันศรน้ำแข็งเนี่ยเป็นธนูล่องหนคันศรน้ำแข็งเนี่ยก็มีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือติดเล่นไม่ยอมลงมือสักทีจนผู้ทำพิธี3และ4เนี่ยก็บอกว่าคันศรน้ำแข็งอย่ามัวติดเล่นคันศรน้ำแข็งก็ว่าอาจารย์พวกตะแก่เนี่ยขี้บ่นชะมัดเลยคันศรน้ำแข็งเนี่ยก็เลยง้างธนูออกมาแล้วก็บอกทักษะที่8 Feel the Sun ใช่ใช้ทักษะแล้วยิง Feel the Sun ไปแต่ทว่า Feel the Sun นี้เนี่ยไม่ได้โจมตีโดยตรงโจมตีทางพื้นทางพวกเสียเปิงเนี่ยก็พยายามหนีแต่ทว่าคันศรน้ำแข็งเนี่ยก็ยังไล่ตามมาต่อทางตู่กุป๋อเนี่ยก็เลยจะขอปะมือด้วยกับภาพมาทางถังซานทางพรหมยุทธพิชิตมารเนี่ยก็ใช้ทักษะที่8
แล้วก็พี่ด้วย
ปรากฏเป็นมังกรขนาดใหญ่ส่วนพี่ชายเนี่ยก็ใช้ทักษะที่8เหมือนกันเป็นกระบองถังซานก็เลยใช้ทักษะกระดูกวิญญาณทั้งสองข้างเนี่ยมารับไว้ทั้งสองฝั่งถังซานเนี่ยแพ้ไม่ได้รอบนี้ถังซานต้องจะเอาชนะไอ้ อันใหญ่สองอันให้ได้ใช่แล้วถังซานเนี่ยก็เบ่งสุดความสามารถทำให้อันใหญ่สองอันนั้นแตกออก เลยเหรออันใหญ่สองอันก็ ไม่ไหวเหรอ ถังซานเนี่ยก็ไม่รอโอกาสให้ตั้งตัวก็ชักของเล่นขนาดล้นมือออกมาโดยการใช้แบบการหลอมรวมจากโลเกาเนี่ยทำให้พายุเข็มดอกสาลี่อันนี้เนี่ยมีอานุภาพที่รุนแรงมากพิชิตมารก็ทำหน้าซีดแล้วไม่ไหวแล้วนั่นมันของเล่นอะไรอ่ะอย่า อย่าเอามาอย่า ทางซานเนี่ยก็พูดกลับไปนะว่าของเล่นชิ้นนี้เนี่ยเมื่อใช้งานต้องได้เห็นเลือดได้เห็นเลือดเลยเหรอแสดงว่ามันรุนแรงมากเลยเนี่ยน่าจะสั่นแรงมาก ใช่แล้วพอถังซานใช้ไปเนี่ยอานุภาพก็รุนแรงจริงๆสองพี่น้องเนี่ยควรค้างใหญ่เลย หมายถึงเจ็บตัวนะ นอกจากนี้เนี่ยยังไม่พอถังซานเนี่ยก็คิดว่าปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ก็เลยจะเตรียมเผด็จศึกก็พุ่งเอาตีศูนย์จะเข้าไปเสียบ แต่ทว่าตอนนั้นเองเนี่ยก็มีเสียงพูดขึ้นว่าเจ้ากล้าเหรอพร้อมปรากฏหางของจระเข้ฟาดถังซาน ถังซานเพิ่งรับมือกับพิชิตมารไปเนี่ยก็ต้องมาเจอของใหญ่อีกแล้ว รอบนี้ฟาดเข้าหน้าถังซานด้วยถังซานหน้าโยกเลย และพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำเนี่ยก็ลงมาจากท้องฟ้า ทางกอริลลาเท่าและเท่าลูกขาวเท่าเนี่ยพยายามขัดขวางแล้ว แต่ก็สู้จระเข้ทองคำเนี่ยไม่ได้เลยจระเข้ทองคำเนี่ยก็คิดในใจนะว่า ถึงขนาดนี้ก็ยังไม่ยอมตาย คนของข้าหมดแรงจากการโดนนั้นรีดน้ำถึง2 คน จระเข้เนี่ยก็คิดแล้ว คนคนนี้เนี่ยปล่อยไปไม่ได้ ทักษะวิญญาณที่6จระเข้หามดำเหี้ยมละหำ จระเข้หำดำเอ้ยไม่ใช่โอ้ยจระเข้นิรันดร์เหี้ยมละหำเอ้ยเหี้ยมละหำโอ้ย ทางซานนะก็คิดแล้วว่ารอบนี้เนี่ยเขาน่าจะไม่รอดจากไอ้นี่จริงๆข้าไร้เลี่ยงเหลวป้องกันเกรงว่าครั้งนี้เจอแล้วกูเสร็จมันแน่ในตอนที่ถังซานกำลังจะตายอยู่นั้นจู่ๆเนี่ยก็มีเสียงพูดขึ้นว่าใครบังอาจจะลอดตูดลูกค้า ว่าวันนี้ไม่จบง่ายๆแน่นอน และค้อนห้าวเทียนเนี่ยก็ร่วงจากท้องฟ้าพร้อมปรากฏคนจากสำนักห้าวเทียนจำนวนมากแต่ที่ว่าบันเบียวสุดๆเนี่ยก็คือผู้หญิงถือค้อนผู้หญิงสำนักห้าวเทียนแบบน่ารักอ่ะทุกคนเนี่ยก็ตามมาคุ้มครองถังซานถังห้าวเนี่ยมาถึงเนี่ยก็ถามเลยนะว่าเจ้าใช่ไหมที่จะเซ็ตหยอกหรือไม่ใช่ทำร้ายลูกข้ากลับมาทางด้านคันสอนน้ำแข็งคันสอนน้ำแข็งได้ต่อสู้กับตูกุปอลูกธนูทั้งหมดเนี่ยก็เจอดวงตาเมดูซ่าตูกุปอเนี่ยก็ไม่ได้หวังชนะหรอกทางพี่แกเนี่ยก็หวังแค่ถ่วงเวลาให้เสียเปิงเนี่ยหนีไปคันสอนน้ำแข็งเนี่ยก็เลยง้างธนูอีกรอบนึงไปธนูทักษะที่อะไรไม่รู้แต่เป็น Feel the Sun อีกแล้วและทักษะนี้เนี่ยก็หักล้างดวงตาเมดูซ่าทำให้ตูกุปอเนี่ยเสียหลักไปชั่วขณะทางคันสอนน้ำแข็งเนี่ยก็ตามเสียเปิงไปแล้วก็เปิด ulti แบบ ultimate Feel the Sun เป็น skill เล็งแบบล็อกเป้าคันสอนน้ำแข็งนี่ก็เล็งแล้วก็เห็นหัวใจทั้งหมดก็เลยยิงเหนี่ยวไกลไปทางทุกคนเนี่ยก็มาปกป้องเสียเปิงรวมถึงอาจารย์ใหญ่ก็มารับแทนทำให้เสียเปิงเนี่ยหลบธนูลูกนั้นได้แต่ทว่าก็ดีใจได้ไม่นานธนูลูกนั้นเนี่ยก็แตกออกเป็นกระจายหลายๆลูกมันล้อมเสียเปิงไว้ในวินาทีเดียวกันเนี่ยธนูเนี่ยก็แตกกระจายแล้วก็ปรากฏค้อนห้าวเทียนฟาดไปที่คันสอนน้ำแข็งคันสอนน้ำแข็งก็คิดว่าอีสำนักห้าวเทียนมันเป็นใคร แต่ทว่าก็ไม่ใช่ใครหน้าไหนเป็นทางถังเสี้ยวข้ายืนแบบ อยู่ตรงพื้นไม่ได้ไม่ดีต้องยืนอยู่บนฟ้าเอาค้อนพาดหลังไม่แหละดูขังตาสายฟ้าดู กลับมาทางด้านถังห้าวถังห้าวเนี่ยก็ถามนะว่าเจ้าใช่ไหมที่ทำร้ายลูกข้าจระเข้หำทองเนี่ยก็บอกว่าเป็นข้าแล้วยังไงสำนักห้าวเทียนพวกขี้ขลาดเป็นเต่าหดหัวนึกไม่ถึงว่าวันนี้เจ้าจะออกมาแล้วมึงอะถือดียังไงถึงกล้ามาพูดกับกูเช่นนี้ต่อให้เป็นถังเฉินที่อยู่99เนี่ยก็ต้องเรียกข้าว่าผู้อาวุโส บอกชื่อมาข้าไม่สังหารคนไร้ชื่อเสียงเรียงนามว่าเฮ้ยบอกชื่อมามีการบอกชื่อด้วยมึงมั่นใจมากเลย ทางห้าวเนี่ยก็ชี้ค้อนไปแล้วก็พูดว่าตั้งใจดีแต่อายุน้อยก็ไม่สำคัญถ้าไม่ทำอะไรเลยอยู่100 ปีก็เสียเปล่าเจ้าคู่ควรที่จะเอ่ยนามท่านปู่ข้าเหรอต้องมีขึ้นเสียงแล้วก็วางค้อนอย่างรุนแรงด้วยไม่งั้นมันดูแบบไม่น่ากลัวต้องข่มไว้ก่อน จระเข้หำทองนี่ก็ว่าเยี่ยมข้าอยากจะเห็นนักภายใต้ความอวดดีจะมีฝีมือสักแค่ไหนกันมึงมั่นหน้ามากเลยอ่ะข้าไม่ได้ออกจากหออาวุโสมา50 ปีแล้ววันนี้ข้าขอดูหน่อยเถอะว่าคนรุ่นหลังอย่างพวกเจ้าจะมีฝีมือแค่ไหนกันทางห้าวเนี่ยก็หัวเราะแล้วก็เปิดวงแหวนแล้วก็พร้อมใช้กับท่าระเบิดวงแหวนแล้วก็เข้าไปไฟกับจระเข้ทองคำทางจระเข้หำทองเนี่ยสู้ไม่ได้ก็เลยใช้วิธีการแดกแม่ง ทางห้าวเนี่ยก็ระเบิดวงแหวนที่สองแล้วก็หมุนค้อนในปากจระเข้จระเข้เนี่ยก็โดนทุบจนคายออกมาแล้วทั้งสองเนี่ยก็เข้าไปงัดข้อกันต่อสุดท้ายเนี่ยเป็นทางถังห้าวที่ใช้ค้อนยักษ์มหาศาลเนี่ยที่มีพลังเยอะสุดทุบหัวจระเข้กลายเป็นจิ้งจก จระเข้นี่ก็บอกว่าพลังนี่มันอะไรกันมันแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรออ้าวไม่ว่างั้นเลยเหรอเดี๋ยวข้าไม่สังหารคนไร้ชื่อเสียงเรียมนาม เหรอ กับพระทางถังเซี่ยวคันสอนน้ำแข็งเนี่ยก็เข้าไปเจอกับถังเซี่ยวตัวต่อตัวแต่ทว่าก็เจอถังเซี่ยวเนี่ยวายุสะบั้นปั่นป่วนเนี่ยกลับมาผู้อาวุโส3และ4เนี่ยเห็นท่าจะไม่ไหวก็เลยไปช่วยคันสอนน้ำแข็งเนี่ยลุมถังเซี่ยวถังเซี่ยวเนี่ยก็เคล็ดวิชาอักษรทะลวงทุบกระเด็นไปหนึ่งรอบแล้วก็เคล็ดวิชาอักษรเปิดเผยแล้วก็ทุบไปอีกรอบหนึ่งแล้วเคล็ดวิชาอักษรฉับพลันทุบทีเดียวตายกันหมดเจ็บหนักทุกตัวสรุปสถานการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่3 รุม 1แต่เป็น1 รุม 3กลับมาทางถังห้าที่ใช้ค้อนชี้หน้าจระเข้เอ่ยชื่อมาข้าไม่สังหารคนไร้ชื่อเสียงเรียงนาม เฮ้อ กูเลิกล้อแล้วอะถังห้าวเนี่ยก็บอกว่าเมื่อคู่เนี่ยข้าลืมบอกไปข้าชื่อถังห้าวจระเข้ถามทองเนี่ยก็ตกใจเลยเจ้าคือถังห้าวนะถังห้าวเนี่ยก็บอกว่าใช่แล้วก็สะบัดค้อนออกพร้อมพูดกลับไปว่าไอ้ขี้กา ทางพรหมยุทธ์ทุกคนเนี่ยก็มารวมตัวกันรวมถึงถังห้าวและถังเซี่ยวทั้งหมดเนี่ยก็เดินทางกลับไปที่เมืองเทียนโตเป็นสถานการณ์ช่วงพักรบราชสีห์เนี่ยก็ถามสองว่าท่านจระเข้ท่านจะปล่อยปลาอย่างนี้เหรอจระเข้เนี่ยก็บอกกลับมาว่าข้าไม่สังหารเอ้ยพอแล้วจระเข้เนี่ยก็บอกกลับมาว่าถ้าเก่งจริงก็ตามไปเองดิแล้วจระเข้ทองคำเนี่ยก็ถ่ายทอดคำสั่งบอกให้ผู้อาวุโสทั้งหมดเนี่ยกลับไปที่เมืองแล้วก็ระดมพลทุกฝ่ายมาเนี่ยมารวมตัวกัน อย่าให้ด่านเจียหลิงเนี่ยแตกเป็นครั้งที่2กลับมาทางด้านเชียร์เลนเซียตอนนี้เนี่ยนางก็อยากจะทิ้งทางการทดสอบที่8แล้วเพราะว่าการฆ่าท่านปู่เนี่ยนางเนี่ยทำไม่ลงหรอกในตอนนั้นเองเนี่ยจิตใจด้านมืดเนี่ยก็โผล่มาแล้วก็จุ๊จุ๊เชลเลนเซียแล้วก็บีบแก้มด้วย น่ารักนะเนี่ย ทว่าตอนที่เชียนเล่นเซียเนี่ยไม่กล้าลงมือปู่เนี่ยก็เลยเอาตัวของตัวเองเนี่ยไปเสียบกับดาบเชลเลนเซียแต่เหมือนว่าการตายของปู่เนี่ยก็ทำให้นางเนี่ยเสียใจมากแต่ถ้าเกิดว่าตัดครึ่งหนึ่งออกเนี่ย คิดดีไม่ได้ และครั้งนี้เนี่ยทำให้นางเนี่ยผ่านบททดสอบที่8กลับมาทางด้านจักรวรรดิเทียนโต ตอนนี้เนี่ยถังซานเนี่ยก็บอกนะว่าตัวถังซานเนี่ยจำเป็นจะต้องขึ้นเป็นเทพไม่งั้นเนี่ยจะต่อกรกับสำนักวิญญาณยุทธยากและก่อนไปเนี่ยถังห้าวก็ได้สอนวิธีการใช้ค้อนยักษ์ก็ตามขั้นตอนวิธีการสปิปอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันโดยไม้ลมมุบไปมา พูดยิ่งพูดยิ่งงง ถ้าเอาจริงๆนะมันแบบแค่ถังห้าวสอนใช้ค้อนยักษ์จบถังซานก็ฝึกวิชาอย่างต่อเนื่องทางฝั่งจักรวรรดิวิญญาณยุทธเนี่ยปีปีตงถูกสั่งให้กลับไปที่หอสังฆราชนางเนี่ยตอนแรกก็ไม่อยากจะไปหรอกอยากจะดื้อดันอยู่ต่อแต่จระเข้แกเนี่ยก็บอกนะว่าเป็นคำสั่งของผู้ทำพิธีเชียนเต้าหลิวหรือว่าเจ้าอยากให้เชียนเต้าหลิวเนี่ยมาด้วยตัวเองล่ะด่านเจียหลิงถ้าเกิดว่าพวกเรามาไม่ทันเนี่ยป่านนี้คงโดนตีแตกไปแล้วปีปิตงก็วิเคราะห์นะแต่เกิดเชียนเต้าหลิวมาเนี่ยมันมีอำนาจมากกว่ามันมีกำลังคนนึงมากกว่าไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มปีปิตงก็ได้กลับก็ได้ค่ะ พอปีปิตงกลับไปเนี่ยพี่เคแกก็พูดขึ้นมานะว่าถ้าเชียนเต้าหลิวมาได้เนี่ยก็คงดีนะสิอ้าวพี่เคแค่เอามาขู่เฉยไม่มีอะไรเลยพี่เคก็เหลี่ยมเหมือนกัน ทางด้านเชียนเต้าหลิวเชียนเต้าหลิวนี่ก็โดนพิพากษาเชียนเล่นเสียเนี่ยนางก็เสียใจเป็นอย่างมากแต่เชียนเต้าหลิวเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกข้าเฝ้ารอวันนี้มา100 ปีเชียนเล่นเสียประตูด่านสุดท้ายแล้วปู่จะต้องลาก่อนแล้วล่ะทางเชียนเต้าหลิวเนี่ยต้องเป็นคนเปิดประตูด่านที่9การเปิดประตูครั้งนี้เนี่ยเหนือกว่าไกลเยอะมากเพราะว่าไกลจากเรื่องนารูโตะเนี่ยถึงแค่ด่านที่8เชียนเต้าเหลียวก็บอกเชียนเล่นเสียนะว่าบนโลกนี้ไม่ได้ปรากฏเทพนานแล้วเชียนเล่นเสียเนี่ยจะต้องเก่งที่สุดแล้วก็นำจักรวรรดิวิญญาณยุทธขึ้นสู่จุดสูงสุดให้ได้กลับมาทางถังซานถังซานเนี่ยก็บอกเสียอู่นะว่าหลังจากที่ข้าฝึกค้อนยักษ์ได้อย่างชำนาญให้ตัวของเสียอู่หรือพวกลูกพี่ใต้เนี่ยไปรอที่ทะเลส่วนตัวของพี่ซานเนี่ยจะไปผนวกวงแหวนก่อนให้วงแหวนของค้อนห้าวเทียนเนี่ยคบกันก่อนแล้วค่อยไปในตอนนั้นเองเนี่ยก็มีคนมารายงานว่าสำนักห้าวเทียนและหอยาเนี่ยเกิดการมีปากเสียงกันถังซานเนี่ยก็เลยรีบไปดูทางผู้อาวุโสอย่างอุตีและถังห้าวเนี่ยและเท่าเนี่ยก็พยายามบอกนะให้ใจเย็นๆอย่างอุตีบอกว่าใจเย็นเหรอถึงสำนักห้าวเทียนและสำนักถังเนี่ยจะรวมตัวกันแล้วแต่อย่าคิดว่าเรื่องนั้นข้าจะปล่อยผ่านไปได้ คนข้างหลังนี่ก็เชียร์อย่าได้เอาเลยแทงมันแทงมันอย่างเงี้ยเลยถังเซี่ยวเนี่ยก็บอกผู้อาวุโสหยางใจเย็นก่อน ความผิดของสำนักห้าวเทียนข้าเนี่ยยินดีรับไว้ และจะชดเชยให้ท่านอย่างแน่นอน หยางอุตีเนี่ยก็ง้างหอกจะไปแทงถังห้าว แต่ถังซานเนี่ยก็เอาตัวมาบังไว้แล้วก็บอกว่าความแค้นของพ่อแม่ข้าถ้าเกิดว่าท่านจะแค้นก็มาแค้นที่ข้าหยางอุตีเนี่ยน่าซีดมากข้านั้นไม่ได้ตั้งใจจะแทงท่านประมุขนะนกขาวเท่าเนี่ยก็บอกว่าข้าเนี่ยเข้าใจเจ้า แต่ศัตรูที่แท้จริงของเราคือสำนักวิญญาณยุทธหยางอุตีเนี่ยก็บอกว่าใช่เรื่องนั้นเนี่ยข้ารู้ แต่สำนักห้าวเทียนทิ้งพวกเราที่เป็นสี่บริวารเนี่ยน่าผิดหวังยิ่งนัก จะให้เราเนี่ยเชื่อพวกเขาได้ยังไงอีก ทางเซี่ยวก็บอกว่าข้าเนี่ยเข้าใจ ไม่เชื่อใจก็เรื่องของมึง เอาล้อเล่นนะถังเซี่ยวเนี่ยก็บอกว่าถ้าหากหมดความเชื่อใจไปแล้ว ก็ยากมากที่จะกลับมาเชื่อใจ แต่สำนักห้าวเทียนเราจะใช้การกระทำเป็นข้อพิสูจน์ ทางซานเนี่ยก็เสริมว่าข้าเนี่ยยืนยันได้ ตอนนั้นเนี่ยสำนักห้าวเทียนเนี่ยส่งหน่วยไปแล้ว แต่ก็ถูกพวกสำนักวิญญาณยุทธเนี่ยกำจัดหมด หนึ่งในนั้นเนี่ยมีน้องของผู้อาวุโสเจ็ดผู้อาวุโสเจ็ดเนี่ยค้างคาเรื่องนี้มาหลายปี จนถังซานพาถังห้าวกลับไป เรื่องทุกอย่างเนี่ยก็ได้คลี่คลาย อย่างโอตีเนี่ยก็เลยเป็นว่างนอนสอนง่ายไปเลย ท่านประมุขข้าเข้าใจแล้ว ความแค้นของข้ากับสำนักห้าวเทียนเป็นอันยุติ แล้ว มึงหายโกรธง่ายขนาดนี้เลย หลังจากที่สำนักห้าวเทียนและสำนักถังสามัคคีกัน ถังซานเนี่ยก็ไปเกาะเทพสมุทรได้อย่างสบายใจ